สวัสดียามเช้าครับ ทานกาแฟด้วยกันครับ เช้านี้ กาแฟร้อนๆครับ วันนี้ อากาศ ท้องฟ้า มีเมฆบางๆครับมีเมฆบางๆมองเห็นนิดๆนะ แต่อากาศก็ไม่ร้อนนะครับตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงกว่าใกล้จะ7 โมง อุณหภูมิก็ประมาณ18 องศานะครับ สบายๆครับ มองท้องฟ้าสีเขียวกับต้นไม้ใบไม้เขียวๆแสงพระอาทิตย์กำลังจะ ลอดมา ต้นไม้เดี๋ยวก็จะโผล่ ยอดไม้แล้วนะครับ มาทานกาแฟ สูดอากาศบริสุทธิ์ คุยกันไปนะครับเดี๋ยวพา เดินดูต้นไม้ สบายตานะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไร คิดอะไรออก สมองแล่นก็จะ ออกข้อคิด ในการปลูกต้นไม้ให้นะครับผม ทานกาแฟคุยกันไปเดินไปนะครับ เดี๋ยวผมถอดรองเท้าไว้เหมือนเดิมเพื่อ บริหารฝ่าเท้านะครับ นวดฝ่าเท้าไปกับกรวด แหลมคมแหลมคม ก็จะทำให้กระปี้กระเป๋านะครับ มาดู ตัวอะไรสีแดงๆครับ ผมไม่รู้จักชื่อนะครับใครรู้จัก ช่วยบอกหน่อย จากยืนตรงนี้ก็เห็นต้นลำไยอยู่ตรงนี้ มีลำไย ในต้นลำไยก็จะมีมะรุมขึ้นข้างบนนะครับกอเดียวกันอยู่ในที่เดียวกัน ด้านขวานี่เป็นต้นมะนาวนะครับต้นใหญ่สูงเท่ากับ ลำไยเลยนะฮะ แล้วก็ข้างล่างมีโกโก้ครับ แล้วก็ผมก็ปลูกมะนาวเล็กอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่มันเป็นสูงๆนั้น อีกอันหนึ่งจะเป็นเพกานะครับ เพราะฉะนั้นกอเดียวนี่มีอยู่1ลำไย2เพกา3มะรุม4มะนาว5โกโก้6มะนาวต้นเล็ก แต่ผมยังเอาไอ้แก้วมังกร วางไว้ข้างล่างเดี๋ยวก็งอกขึ้นมานะครับ ดูใบไม้เขียวๆครับ ทานกาแฟคุยกันไปนะครับ ดูต้นไม้แต่ละวันมันมีความเปลี่ยนแปลงมันโตขึ้นทุกวันครับ เรามีหน้าที่ก็คือปลูกให้มันติดซะก่อนนะครับให้รากมันเดินซะก่อน หลังจากนั้นก็ตกแต่งมันไม่ให้มันรกเกินไปนะครับกิ่งไหนมัน โผล่มา ขวางเกะกะการเดินทางเราก็ตกแต่งมันนะครับเราอยู่ที่เราจะแต่งนะครับ ตรงนี้จริงๆผมให้มันเป็นที่กลับรถได้นะวนไป อ้อม ต้นไม้นี่นะฮะ <coughs> นี่เป็นต้น มะม่วงหิมพานต์ครับ รู้สึกกิ่งมันจะเยอะไปแล้วก็ต้องเอาออกบ้างนะครับ เช้าๆแบบนี้กาแฟร้อนๆอย่างนี้ก็รู้สึกสดชื่นครับยิ่งเดินเท้าเปล่าเนี่ย ก็ ตาสว่างขึ้นเยอะ มองเห็นลำไยออกลูกตรงนี้ถ่ายลำไยนิดนึง นี่ก็เป็นมะนาวครับโผล่มานี้ตรงนี้เป็นมะนาวนะ กิ่งมะนาวครับ อยู่ในที่เดียวกัน ต้นเดียวมีทั้งมะนาวทั้งลำไย แย่งแสงแดดกันก็ออกมาออกลูก มุมนี้เป็นอุโมงค์เดินไป ผมตั้งใจให้มันเป็นคล้ายๆอุโมงค์ ตอนนี้ยังไม่ได้กวาดข้างล่างเพราะว่า มันพยากรณ์ว่าอาจจะมี พายุฝนฟ้าคะนองจะมีลมผมขี้เกียจกวาดหลายรอบ นี่เป็นอุโมงค์เราเดินไปกลางวันมันจะไม่ร้อนนะครับ กลิ่นหอม กลิ่นหอมครับ ข้างบนก็มีครับ เริ่มแรก คิดจะปลูกเล่นๆนะครับต้นไม้ เมื่อ 7-8 ปีที่แล้วหลังจากนั้นก็ เริ่มศึกษามากขึ้นมากขึ้นก็เลย พยายาม คิดว่าจะทำยังไงดีให้มันเข้ากับบุคลิกของเรานะครับ พอดีเพื่อนมาเที่ยวบอกว่าเอาปลูกเยอะๆให้มันเหมือนป่าอเมซอนมาเลยผมเอะใจว่าเอ๊ะเข้าท่า ให้มันเหมือนป่าอเมซอนเข้าท่าดีผมก็เลยปลูกมันอย่างเงี้ยแหละครับ ให้มันมีทุกอย่างครับ ให้มันมีทุกอย่างให้เราเดินดูสำรวจได้เหมือนเราเดินในป่าแต่ เก็บมากินได้อะไรเงี้ย เดินชมเพลินๆได้แล้วก็กินได้ด้วยประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้เน้นสวยงามมากเท่าไหร่ เน้นบ้างนิดหน่อย ดูดอกไม้นิดนึง ประจำวัน กลิ่นหอมๆของ กุหลาบกระเป๋าเปิด ใกล้จะบานแล้วครับเนี่ย ไอเรศเผือก ของหวง มาเดินดูสำรวจหลังบ้านเป็นยังไง ดู ดอกไม้สีแดงร่วงนะครับ มะม่วงผมต้นนั้นสุกแล้วได้กินเมื่อวานอร่อยดี ยังเหลืออีกเยอะครับข้างบน ต้นนั้นนะครับ บ่อปลาพลาสติกเมื่อก่อนนี้ผมทำให้มันเหมือนกับ คล้ายๆบ่อปลา ปลาคาร์ฟปลาสวยงามอะไร แต่พอมาถึงวันนี้ มัน ทำแบบนี้ดีกว่าเอาแบบ ธรรมชาติธรรมชาติให้มันอยู่ของมัน เราอย่าไป ดูแลมันมากเลยมันทาสเป็นทาสของมันนะ แต่ว่ามันอยู่อย่างนี้ของมันมันไม่เห็นตายแล้วก็ โตขึ้นโตดีกว่า ที่เราไปดูแลมันมากๆนะ ผมปล่อยปลาหางนกยูงไปนะไม่ต้องกลัวว่าจะมียุง ไปเดินดู หลังสุดของบ้านเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้มีกล้วยไม้มัน ติดไว้เล่นๆอย่างนี้มันก็ไม่ตายนะฮะ ดูรากมันครับ เดี๋ยวถ้ามันออกดอกมาเนี่ยก็ จะเห็นความสำคัญของมันนะตรงนี้ก็มีอีกต้นหนึ่ง แปะเข้าไปเรื่อยฮะเดี๋ยวรากมันจะไปของมันเองนะครับจริงๆผมปลูก ไว้ตามข้างล่างอีกก็มีเหมือนกันนะฮะแต่ว่า ขาดการดูแลบางทีมันก็แล้งจัด อาจจะตายไปบ้างอะไรถ้าเป็นเอื้อง ผึ้งเอื้องอะไรนี่จะปลูกง่ายนะ นี่เป็นหลังบ้านก็คือ สนามบัวเลี้ยงบัว เป็นที่มีเจ้าของมีโฉนดนะ แต่คนเลี้ยงวัวเขา ไม่ใช่เจ้าของที่นะเขาเอามาเลี้ยงก็ดีมันเป็นการตัดหญ้าให้หญ้า สะอาดสะอ้าน วัวนี่คือรถตัดหญ้าอย่างดีแล้วก็ให้ปุ๋ย มันถ่ายออกมามันก็เป็นปุ๋ยให้กับพื้นดิน ดูมันกินหญ้าจน โล่งหมดนะ ถ้าไม่มีวัวนี่ก็คงจะรก มีนกพิราบ3ตัว4ตัว5ตัวสีขาวด้วย ตรงนี้ มีนกกระแตแต้แวดร้องอยู่ตรงนั้น มีนกเป็ดน้ำ3ตัวบินอยู่นู่น ในซาฟารี เวิลด์ ตรงนี้ผมทำเป็นที่แรกมันเป็นแค่ โรงอะไรนะเลี้ยงหมูเมื่อสมัย 20 ปีที่แล้วนะผมก็เลยมา ดัดแปลงเป็นที่เลี้ยงกล้วยไม้รองเท้านารีแต่บอกว่ามันไม่ได้ผลผมก็เลยเอามานั่งครับทำเป็นที่นั่งเล่น ข้างบนนี้ทานกาแฟ แต่ก็ไม่ได้นั่งอยู่ดีครับสรุปแล้วก็คือว่า ดีแล้วครับที่ไม่ได้ ทำเสียเงินเสียทองเยอะ ไปนั่งอะไรนั่งหน้าบ้านก็ได้ครับ ถ้าจะทำที่นั่งก็คือเหมือนกับที่เขาทำ นั่งชมวิวอยู่แบบนั้นนะฮะ ผมก็ ทำแต่ว่าผมไม่ได้ใช้เงิน บ่อปลาบ่อปลา ดูปลา มี แบบนี้มันมีอะไรให้เราค้นหาได้เรื่อยๆครับทุกวัน มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ปลูกอะไรนะเขาเรียก อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ต้นอะไร ว่านอะไรสักอย่าง จำไม่ได้ ด่าง เดี๋ยวฮะมุมนี้จะ ต้นไม้แน่นมากเลยครับ คือมีมะนาว4ต้น5ต้นนะครับ ลำไยก็คือ หนาไปด้วยต้นไม้ครับคือไม่มีแสงเลย มะนาวที่บ้าน ไม่ต้องซื้อครับออกทั้งปีมีประมาณ50ต้น เริ่มจากที่มีต้นเดียวนะครับ นี่กล้วยไม้ครับ ปลูกขึ้นกับต้นอะไรนะ ต้นเพกา ถ้ากล้วยไม้ถ้าใครไม่รู้จักพันธุ์มันก็ไม่รู้จักคุณค่าของมันอันนี้ก็คือพันธุ์อายาเลสเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ต้นละ400นะผมซื้อมานะ อันนี้เป็น เข็มแดงอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นช้างครับมัน ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อันนี้ก็เข็ม เราต้องรู้จักมันด้วยนะครับ เมื่อจะซื้อมาปลูกเพิ่มก็ยังมันไม่มีที่ปลูกเพราะว่ามัน แสงมันน้อยนะครับ มันต้องการแสงด้วย ถ้าอยู่อย่างนี้มันก็ บางสายพันธุ์ก็อยู่ในร่มอย่างนี้มันก็พอได้อยู่ แต่อันนี้ ไม่ค่อยสวยฮะ ใบเหลือง ก็แปลกดี แต่เราไม่ได้รอมันปล่อยมันไปเรื่อยๆของมันฮะ มันก็เป็นโกโก้ โกโก้ลำไยโกโก้ อยู่อัดกันแน่นหมดเลย บ่อปลา เมื่อวันซืนผมได้ยินเสียงกบตัวใหญ่น่าจะมาแล้วเริ่มมาแล้วนะฮะ พอถึงหน้าฝนมันกลับมาพอถึงหน้าแล้งมันหายไปไหนก็ไม่รู้ จะจับกินก็สงสารมัน กาแฟเหลืออีกนิดนะครับคุยกันไปก็ท่านที่ แวบขึ้นแวบมาดู ก็ขอบคุณมากนะครับไม่รู้จะดูคลิปอะไรก็มาดูคลิปแบบผมได้นะครับ ดอกลีลาวดีสีชมพู สีแสด การปลูกต้นไม้นั้นมันก็ทำให้เรา ได้ผ่อนคลายนะครับแล้วก็ได้กิน ได้ประโยชน์ได้อากาศ บริสุทธิ์นะครับ กลางวันนี่ออกซิเจนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะถ้าแบบนี้นะฮะ เมื่อวานนี้คิดได้อย่างหนึ่งก็คือว่า อีกสักพักหนึ่งอ่ะสักสายๆเนี่ยนะครับ ถ้าเราเดินจากหลังบ้านกับหน้าบ้านมันจะมีความรู้สึกที่แตกต่างกันมากนะครับ ถ้าเราสังเกตดูเราอยู่ตรงนี้เราจะไม่ได้ยินเสียงรถนะฮะ ถึงแม้ได้ยินก็ได้ยินเสียงที่ว่า บางเบามาก แต่ถ้าไปถึงหน้ารถเดี๋ยวผมจะลองเดินไปท่านจะรำคาญเสียงรถนะครับ เดี๋ยวผมเดินโชว์ตรงนี้แป๊บหนึ่ง อันนี้เราอยู่แค่กลางสวนถ้าไปท้ายสวนอีกก็จะเงียบกว่านี้นะครับ ได้ยินเสียงนกกระแตแต่แวดแต่ถ้า เราเดินจากตรงนี้ไปข้างหน้านะครับหน้าบ้านนะครับ ท่านจะรำคาญเสียงรถมากเลย แล้วก็เหม็นกลิ่นควันรถนะ นี่มันเพิ่งแค่ ประมาณ7 โมง ถ้าประมาณสัก สายๆหรือว่ากลางวัน อยู่เหม็นกลิ่นควันรถนะฮะ นี่คือปัญหา ผมถึงปลูกต้นไม้ไว้นะครับ ได้ประโยชน์หลายอย่างเนี่ยมาถึงก็เริ่ม จะเห็นรถ นี่นักเรียนยังไม่ไปโรงเรียนนะถ้านักเรียนไปโรงเรียนแล้วก็ เป็นเรื่องเลยฮะเสียงดังครับ เห็นไหมครับถ้าเรามาถึงนะฮะเดี๋ยวจะมีรถมาเราจะรำคาญเสียงรถนะครับ ถ้ารถใหม่ก็ยังไม่มีเสียงดังคนรถเก่าควันก็เยอะเนี่ย เห็นไหมครับ นี่คือต้นมะยมนะครับ สูงๆนี่นะครับ เขียวๆ มะยมแล้วก็ทองกวาว ใบต้นทองกวาว แล้วอันนี้ต้นดอกอะไรก็ไม่รู้ครับ ผมเก็บมาจากป่าแต่ว่าเอามาปลูกไว้บางแสงบางกลิ่นบางเสียง นี่เป็น มันสำปะหลังด่าง มุมนี้เป็นต้นมะขามมะขามเปรี้ยวมะขามหวานรวมกัน แล้วก็ตรงนั้นมี อะไรนะ ต้น มะม่วงหิมพานต์อีกต้นกับต้นลูกยอ อันนี้ต้นยอลูกยอ เอาใส่ห่อนึ่งห่อหมกอันนี้เป็นมะรุม ต้นใหญ่ ผมทดลอง เดินมาเดินหน้าบ้านเพื่อจะได้ให้ได้เห็นว่าเสียงรถมันน่ารำคาญนะฮะแล้วก็เห็นควันรถแต่ตอนนี้มันก็ยังไม่มาเยอะเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่ง นักเรียนอ๋อวันนี้มันเป็นวันหยุดโทษทีครับวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ <laughs> ผมลืมไปถ้าเป็นวันธรรมดาแล้วก็โอ้โห เสียงดัง เริ่มเหี่ยวแล้วครับ เดี๋ยวอีกสักพักนะฮะหลังจาก นี้ผมก็จะเก็บผักหวาน ไปรวมที่เก็บเหลือไว้เมื่อวันก่อนนะฮะ เมื่อวานนี้เริ่มเยอะเกินไปละนะครับต้องเก็บถ้าไม่เก็บมันก็จะแก่นะฮะ เดี๋ยวเก็บให้ดู นิดนึงนะครับ ผักหวานป่าเก็บไว้ใส่ตู้เย็นใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้นะฮะถ้าเกิดว่าอยากจะกินเมื่อไหร่ก็ออกมากินได้ครับ ถ้ายังไม่อยากกินก็ใส่ตู้เย็นไว้ กินถัดๆกันมันก็เบื่อนะ แต่ก็ต้องเก็บถ้าไม่เก็บ มันก็จบข่าวแล้วก็คือ ไปว่ากันปีหน้าถ้าเราเก็บมันก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยมีเยอะแยะข้างบน ยอดอ่อนๆนี่เราเอาไป คัด ให้มันมีแต่ ใบอ่อนกับยอดอีกทีหนึ่งไม่ใช่ว่าแกงแบบนี้เลยนะต้องเอาไป ใส่เอาไปคัดเอาไปแยก ก็โอเคครับ มาทักทายกัน ยามเช้าเพื่อ เข้าถึง บรรยากาศบ้านนอกบรรยากาศ ที่ เราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็โตขึ้นมาก็ได้ มันช่วยให้เราได้สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ เช้าๆมามองสีเขียวก็สบายตานะ ถ้าไม่มีต้นไม้ไม่รู้จะมองอะไรนะดูแต่ทีวีก็เสียสายตานะ ดูแต่โทรศัพท์เยอะเกินไปนะแต่มาดูคลิปนี้ก็ สีเขียวก็สบายตานะ ยังไงก็ แวะมาพูดคุยทักทายกันได้นะครับบ้านของท่านหรือว่า ท่านได้เปิดช่อง YouTube ทำอะไรที่บ้านก็เดี๋ยวผมแวะไปดูก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ